สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับมาแล้วครับมาแล้วหรอยลูกชิ้นแซ่บอ้าวตากล้องยับมาใกล้ๆครับ อาหรอยลูกชิ้นแซ่บมื้อนี้ นะครับมารีวิวการนึ่งลูกชิ้นนะพี่น้องเบิ่งครับผู้ใดสนอกสนใจอย่าลืมนะครับเด้อแบรนด์ใหม่ของจารย์หรอยนะครับสั่งได้นะครับพี่น้องครับลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูนะครับขายเป็นกิโลครับพี่น้องถุงละกิโลลูกชิ้นหมูนี่ร้อยสี่สิบ ลูกชิ้นเนื้อร้อยหกสิบนะครับส่งเคอรี่ส่งไปรษณีย์ได้นะครับพี่น้องครับ นะบ่เดาบ่เสียครับภายภายในมือสองมือหอดแน่นอนนะครับ มามาเบิ่งรีวิวการนึ่งครับบัดนี้ เขาใส่น้ำ ซึ่งมา มันนี้สิหนึ่งใส่ผักขึ้นฉ่ายครับผักขึ้นฉ่ายสดๆครับ วันนี้ขอบคุณตากล้องด้วยนะครับท่านสบายใจวันนี้มาถ่ายกล้องให้นะครับผมขอบคุณมากเลย เราจะมาดูรีวิวการนึ่งลูกชิ้น เอาไปคนละฟังน้องหัวหน้าเนาะมาเบิ่งใกล้ๆนี่มาให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันอ่านี่เลยกล้องมาซูมนี่เลย เห็นบ่
เห็น
แสงย้อนบ่ย้อนแสงบ่หัวหน้า
โอ้พอดีเลย
พอดีเนาะ
สวยงาม
อันนี้ลูกชิ้น เนื้อ
หมดเลยหมดเลยหนึ่งทีเดียวหมดเลย
อุ้ยหมูเด้เอาต้องแบ่งคนละฟึงด้วย
เออ
เอาสัน
หลายคนนี่จาน
เท่เอาเต็มซึ่งเลยเอาอีกซึ่งหนึ่งก็ได้มาสองซึ่ง
อืม
มาขึ้นออกแล้ว
ของไผของมันเลยเนี่ย
แม่นแม่นแม่นหมูซึ่งหนึ่ง เนื้อซึ่งหนึ่งหมูซึ่งหนึ่งหัวหน้า
โอ้ เป็นตาเสียไปพี่น้องเป็นตาเด้งดึงดีครับ
อันนั้นเนื้อครับเนื้อมันสิมี จานร้อยไปรับมามีมีสี่อย่างครับ มีเนื้อมีหมูมีเอ็นหมูมีเอ็นเนื้อ
อืม
เอาก็ต้องเอาแยกแยกซึ่งกัน อันนี้เป็นเนื้อนะพี่น้องเด้อ เอาลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับเฮากับใส่อันนี้คือผักขึ้นใส่ แล้วแต่ไผอยากใส่พี่น้องครับผู้ลางคนก็ใส่ อิหยังก็ใบมะกรูดตะไคร้
ตะไคร้ อืม
จานร้อยนี่ใส่คืออยากได้ลูกรสชาติลูกชิ้นแบบเน้นๆ
อืม
ก็เลยใส่แต่อันผักขึ้นฉ่าย
อืม
นะครับโปะลงไปหนามัน นะครับโปะไว้บานั้นมันก็สิเหี่ยวเองมันพี่น้องครับเอาอันนี้เป็นซึ่งที่สองครับใส่ลูกชิ้นหมูครับนี่หนึ่งกิโลครับเนี่ย หนึ่งกิโลนะครับ ในลูกชิ้นหมูหนึ่งกิโลดูซิว่าจะเยอะไหมเต็มซึ่งพอดีแหละ
เนื้อล้วน
ลูกชิ้น เนี่ย หมูล้วนๆ
ๆหมูล้วนๆ
อืมข้างล่างน่ะเนื้อล้วนๆนี่นะครับพี่น้องเต็มซึ่งพอดีครับ
อือหือ
หมูนี่ร้อยสี่สิบบาทต่อหนึ่งกิโล สำหรับเนื้อก็ร้อยหกสิบบาทนะครับ สั่ง ได้เลยพี่น้องนะครับส่งเคอรี่ส่งไปรษณีย์ได้เบิดนะครับปิดฝาครับอันนี้ มา
แก้ว
ขึ้นแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
เลย
ขอบคุณท่านสบายใจด้วยวันนี้ที่มาถ่ายทำ ตากล้องให้นะครับ ติดแก๊สเลยนะครับ
เปิดแก๊สเป็น
ผู้ลางคนถามว่าทอดได้บ่ ทอดก็ได้พี่น้องครับปิ้งกระเสียบเด้อปิ้งมันสิหอมนะครับแต่ว่าจานร้อยมันมักหนึ่ง
อืม
นะครับกินกับน้ำจิ้มหยังก็ได้น้ำจิ้มไก่น้ำจิ้ม ซีฟู้ดน้ำจิ้ม ยังได้เบิดนะครับน้ำจิ้มนะนะครับพี่น้องนะเนี่ยก็มีอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวสิเอาน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มเจียวฮ้อนเนาะลองเบิ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดซีฟู้ดมา
ลองมือ
เดี๋ยวจะไหนสุกแล้วจะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับขออนุญาตปิดฝาจะเข้าครับ นะเดี๋ยวมันสุกมาพอกันพี่น้องครับ อร่อยลูกชิ้นแซ่บ เอาละครับพี่น้องมาได้มาเปลี่ยนตากล้องครับเนี่ยระวังล่อลูกชิ้นสุกพี่น้อง มาเบิ่งท่านสบายใจครับเพิ่นเป็นเชฟระดับมือพระการ เพิ่นกำลังเลี้ยงผักงามๆใส่จานอยู่พี่น้องนะครับ
จัดหัวจาน
อันตัวใดจานหมูตัวใดจานเนื้อ หรือตัวใดก็ได้เห็นว่า
อันไหนก็ได้ครับ
ป๊าดผักคะน้ามันคืองามแต่ว่าผักคะน้าบ้านๆเลยครับพี่น้อง ท่านสบายใจเพิ่นกำลังเลี้ยงครับน้ำจิ้มนี่เป็นน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มนะครับผมน้ำจิ้มแซ่บๆนี่ละเอา
โอเค
โอ้แน่นอนแน่นอนบัดนี้เนาะ
ว้าย
หมอเฮาโอเคแล้วได้หันจาน
เอาจัดเลยจาน
ได้การแล้วเด้ บาทนี้จานร้อยสิเป็นคนไทยบาทนี้พี่น้องให้ท่านสบายใจเพิ่นพี่เส้น นะครับเพราะว่าเพิ่นมักเพิ่นถนัดสาย สายภัตตาคารเด้เพิ่นเป็น เชฟมาก่อนเด้ท่านสบายใจเพิ่นน่ะ ไปไหนขึ้นไป
โอ้เรียบร้อยแล้วเอา
เอ้ย
สวยงาม อ
นี่อันนี้คือหืมูครับสั้นทึ่งครับพี่น้องครับ
ม
สังเกตใบอันนี้เหี่ยวคือโอเคแล้วมายกมาบัดนี้เฮา
โอ้หอม
เจ้ามาเลี้ยงเอาเลยเด้ออันนั้นโอ้อันนี้เป็นเนื้อครับพี่น้องครับ นี่เนื้อยังหอมแห้งพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกัน เลี้ยงของท่านสบายใจบัดเนี่ย เจ้าบ่ฮ้อนมือติหัวหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทรพี่ตัว ทรพี่มาส่วนเลยหัวหน้าเอ้ย นี่ครับพี่น้องครับ โอ
อือหือเด้งดึง
้ เด้งถึงเลย นี่ครับพี่น้องครับลูกชิ้นหมูโลนึงพี่น้องครับ มารีวิวกันให้เบิ่งสดๆเลยพี่น้องนะครับ ภายใต้ แบรนด์ของอร่อยลูกชิ้นแซ่บดูดนิ้วนะครับกำลังสีเฮ็ดโลโก้นะครับพี่น้องฝากด้วยนะพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาสุขุสุขคนนะครับหรือว่าอยากรับไปขายต่อก็ได้พี่น้องครับจานลอยมีราคาส่ง ให้พิเศษนะครับทักมาเฟซ ได้พี่น้องเด้อทักมาห้องเพจของจานลอยนะครับ เป็นเฟซหลอยวันแมนโชว์นะครับทักมาห้อง Messenger ได้พี่น้องเด้อ Messenger แล้วจานลอยสิไปรับอ่านในห้อง Messenger นะครับผม ทัก message ก็มาหาจานลอยเลยปุ้ยสวนหมูโกงเนาะจานเนาะ
ส่วนโกก
มานี่เอาพักอันนี้โปะหนาเนาะหอมแท้ๆนี่ครับท่านสบายใจมันเรียดโอ้ยบอกอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เจ้าคุณจะดีแต่หัวหน้า
มาตรฐาน
ปาดมาทานดีเลยว่ะ สมสมสมกับอยู่โรงแรมดีตัวนี้พอละมั่งมันล้นแล้ว
เอาเลยเนาะ เอา
เออเอาไว้ที่ซึ่งก่อน อ้าวคุณนมคุณนมมาเด้อมาเด้อแล้วละเด้อ มามามาคุณหนุ่มมา เนี่ยมี หอมยั่วยวนมากเลยภาษาคุณหนุ่มมา
โอ้หอมหอม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อ่าเนื้อครับอันนี้
ต่อไปเป็นเนื้อนะครับพี่น้องครับ มีเนื้อลงนี้ ผักยังเนี่ยนี่ โอ้ผักหอมป้อม
ของปลอม
แล้วก็ผักคะน้าเนื้อมาเลยพี่น้องครับเนื้อครับนี
อือหือ
่ น้ำใหญ่ใหญ่เยอะเจียวเจียว ลูกโตๆนุ่มๆ
อ่าดิ่งดึง
เด้งๆดึงๆลูกปิงปอง
ลูกปิงปอง
นี่ครับเนื้อหอมๆโอ้ยหอมของหูดังเลยพี่น้องเลยอืม มาเดี๋ยวมาซิมน้ำกันพี่น้องบัดนี้ให้ท่านสบายใจเพิ่นจัด เรียบร้อยก่อนนะครับพี่น้องครับ ทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับผม ฝากแฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องครับผู้ใดสนใจรับไปขายตัวหรือว่าอยากเปลี่ยน นะครับสมาชิก
ตัวแทน
อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายสมาชิกของจานร้อยนะครับสั่งได้เลยพี่น้องครับส่งให้ห้าสิบโลร้อยโลแล้วแต่พี่น้องครับเดี๋ยวมีราคาส่งให้เป็นพิเศษนะครับสำหรับหมูก็ ถ้าเป็นขายปลีกนะครับจานร้อยก็จะส่งอยู่ที่ กิโลละร้อยสี่สิบ เนื้อกิโลละร้อยหกสิบบาท นะครับผมเอาไปหนึ่งเอาไปทอดเอาไปปิ้งได้เบิดพี่น้องครับกินเป็นแบบครอบครัวนะครับ
โอเค
นี่เอาซ่อนกันไว้พี่อาจารย์ซ่อนกันไว้เออมาบัดนี้มานั่งเข้าบัดนี้มาคุณมา มาพี่น้องบัดนี้ครับเรียบร้อยแล้วครับท่านสบายใจครับพี่น้องครับ กับจานร้อยมานี่มารีวิวลูกชิ้น นะครับในใต้ภายใต้แบรนด์ร้อย
อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
ผมมาที่ใส่ซื้ออร่อยลูกชิ้นแซ่บนะครับผม
อร่อย
มันเป็นแซ่บธรรมดาแซ่บดูดนิ้ว
อือหือ
โอ้ผู้ใดมาอีกแล้วเนาะมาเด้อมาเด้อ
ลอง ต้องลองชิมมึงครับต้องลองชิมมึง
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดธรรมดาพี่น้องครับ นะครับอันนี้เป็นเนื้อได้พี่น้องเด้อ ฝากครับแฟนคลับเอฟ
อืม
ซี ครับผู้ใดอยากอยากเอาไปลอง ซิมเบิงหรือว่าอยากขายอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับจานร้อยมีราคาส่งพิเศษนะครับเอา
อืม อืม
ห่อนบ่ <laughs> ไม่ไม่ห่อนๆพี่น้องครับ
อืม อืม ไม่ต้องกินน้ำจิ้มก็แซ่บ
อืมพี่น้องได้น้ำจิ้มเลย
อืม
เพราะลูกชิ้นมันนัวอยู่แล้ว
อืม
อืมผักเนี่ยเจ้าก็งามเลย
ลองเหนื่อยด้วย
อืม
อืม
อันนี้เนื้ออันนี้หมู มาพี่น้องมาครับกินข้าวเที่ยงน้ำกัน กลายเป็นข้าวแรงแล้วล่ะตอนนี้
อืม
อืมนี่
อืมหืม
อืมน้ำจิ้มนะ อืมหาเด็กหน่อยไปถ้วยหนึ่งมันครับ มวนปุ๊บเรียบเลย ไปไหนเจ้า
เนี่ย
อืม
อืม
ของแรกแล้ว
เนื้อล้วนๆอืม
อันนี้หมูล้วนๆอันนี้เนื้อล้วนๆบ่ต้องใส่น้ำจิ้มก็แซ่บครับ น้ำจิ้ม ซีฟู้ด
อือหือ สุดยอด
เจ้าสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายปะ
เป็นเป็นเป็น
ฝาก ไปที่เฟซได้ ลงที่เฟซขายได้
อืม
อืมสำหรับท่านสบายใจ
อืม
เป็นตัวแทนจำหน่ายก็จะมีราคาส่งพิเศษ
อืม
ภายใต้เบียน ของจานลอยเองพี่น้องครับ
อืม
ฝากไว้พี่น้องเด้อ อืม หมูหมู
สุดยอดเลยพี่น้องแซ่บ
ลูกสาวขอซื้อแลนรอเถอะเนาะ เอาเอาเอา อืม เอาเอาจะกวนได้บ่ได้เด้อแห้งเลยกินแห้งกวน
อืม
นี่นอนเนี่ย สนอกสนใจสั่งไปชิมเมืองพี่น้องครับ ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูสิหนึ่งก็จังจานร้อยเฮ็ดอยู่ตอนนี้หรือว่าสิเอาเป็นแบบ อิหยังก็ย่าง
ย่าง
ย่างไฟอ่อนๆ
หอม
ครับหรือสิเป็นทอดแต่ว่าทอดเนี่ยจานร้อยว่ามันสิบ่เข้าท่า
อืม
เพราะมันบ่แม่นลูกชิ้นแป้งมันเป็นลูกชิ้นเนื้อ
เนื้อแม่น
ขันเอาไปทอดมันสิเหี่ยวพี่น้องนะครับมันสิเหี่ยวทันทีเลยจานร้อยเคยทอดมาแล้ว
อืม ย่างกับหนึ่งแซ่บ
หนึ่งนี่คือมันจะคง คงความรสชาติของลูกชิ้นไว้ดีมาก
อืม
ปิ้งก็จะหอม
หอม
เนี่ย
อืมเนื้อเนื้อเนื้อขอท้าเลย
ท่านอบตไปไหนเนาะก็ได้มาเถอะเนาะ ท่านเอ๋กับเมีย เขาไปในเมืองบ่
ไปในเมือง
พาลูกสาวเขาไปโลตัสเฮาก็นั่งกินถ่า
อืม
มาพี่น้องมามากินน้ำกันครับพี่น้องครับ สนอกสนใจสั่งเอาพี่น้องสั่งเอาเด้อ
แซ่บ เอาไปหวังอืมอืม
ใกล้ไกลส่งเบิด อืม ส่งเคอรี่ส่งไปเท่านี้ให้พี่น้องนะครับเร่งด่วนวันหนึ่งสองวันก็ถึง
น่าทานเลยพี่น้องแซ่บ
ใช่ปะ
ไม่ต้องกินมันกิน
อร่อยแทบหยุดไม่ได้
อืม อืม
ยิ่งกินยิ่งอร่อย อร่อยแทบหยุดไม่ได้ กินเลนก็แซ่บกับแก้มก็ดีแก้มเบียร์เย็นๆกันเลย
อืมอืม
แก้มเบียร์เย็นๆพี่น้องครับจังซี่เลย โดยเฉพาะลูกชิ้นเนื้อนะครับเนี่ย แก้มเบียร์เย็นๆเนี่ยโอ้ย เราจะดองเปรี้ยวๆ
เนื้อ
บอกคนอย่างนั้นมาซิมน้ำอยู่ด้วยเนี่ยก็ไม่ใช่เบียร์เพราะท่านมาอยู่เนี่ย
อืมแซ่บไหมน้องแซ่บแซ่บ
ถูกใจท่านสบายใจเพราะว่าพ้นมากลูกชิ้นสายนี้
อืม อืมหืม
อร่อยลูกชิ้นแซ่บดูดนิ้วฝากไว้ด้วยนะพี่น้องเด้อฝากนะนะครับ
อืม
จวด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  กินบ่จะหยุดหมดแล้ว
น่าหำ
กินง่าย กินสบายอิ่มท้อง
อืม
ครับแก้ม ได้เบิดซุแนว
อืมหืม แซ่บอะไรจังหู้ อืม
จานลอยกำลังเฮ็ดสติกเกอร์เฮ็ดหยังมาติด
อืม
ซ่องอยู่ครับกำลังเฮ็ดซ่องซ่องฮ้อนแบบกันกันบูดกันเสียพร้อมเวลาเฮาส่งไกลๆนะพี่น้องครับจานลอยกำลังเฮ็ดอยู่กับทีมงาน นะครับจันตีบ่ทันมาอยู่จันตีนะครับผู้เฮ็ดโลโก้ให้
อืม อืม
อืมอืมอย่างเดียวนี่ก็เลย บ่ปากบ่ตึง
บอกไปเลยเจ้าบอกไปเลย
เอาเลยเลยกินเลยเจ้า
อืมบอกไปเลย ขอยาอย่างเดียว
ยาวเลยยาวเลยจัน
อืม
เจ้าหิวข้าวมันวะเนี่ย
อืมขอ
เจ้าบอกว่าเลยก็สิกินอย่างเดียวหิวข้าว
อืม อืม แซ่บไม่ต้องแซ่บ ไม่ผิดหวัง
อย่าลืมเด้อติดต่อลูกค้ามาเจ้าจะขายเขาให้เจ้าเป็นตัวแทนจำหน่าย
อืม ได้ได้
อืม
ผักพันจันทร์ของไข่ได้
นั่นได้ได้
เออ
เจ้าขายลอตเตอรี่น้ำขายลูกชิ้นพร้อม
อืม
อาชีพขายลอตเตอรี่ครับพี่น้องครับ
ครับ
อืมหมดแล้วยังลูก
ยังผมชอบแต่สีขาว
อ่ะ โอเคชอบแต่สีขาวจัดไปลูก
อืม
เอาไปเลย
อืม
เด็กหน่อยก็เสียบเพราะเด็กหน่อยครับผู้ใหญ่ก็เสียบเพราะผู้ใหญ่ อ้าวโอเคคลิปนี้ขอบคุณท่านสบายใจ
ครับผม
นะครับขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ครับพี่น้องครับอย่าลืมสนอกสนใจสั่งมาพี่น้องครับสั่งมาครับลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อครับผม แซ่บ
แซ่บครับพี่น้อง
รับประกันครับแซ่บดูดนิ้ว ของแท้พี่น้องเอ้ย จวดจวดครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับอย่าลืมอุดหนุนด้วยพี่น้องเด้อสั่งกันมาพุละห้าโลหกโลสิบโลนะครับหรือว่าสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายจะหลอยส่งให้เลยนะครับผมไปแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ไปแล้ว
อืม เอาครับ อืม ครับ